ครับผม
ใช่ไหมเมื่อเช้าก็เห็นกันในทีวีเนาะตอนนี้ทะลุออกจากทีวี
ฮะ
<laughs> มาอยู่ตรงหน้าทุกท่านอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้มาที่หาดใหญ่
ก็ มาหลายรอบแล้วครับแต่ส่วนมากเนี่ยอันจะมาแล้วก็ไปตามตลาดถ่ายรายการอะไรอย่างนี้มากกว่าไม่เคยมาเข้าห้างเจอผู้คนอะไรแบบนี้
อ๋อไปถ่ายรายการ
ก็รู้สึกตื่นเต้นยินดีครับ
ตื่นเต้นนะคะเดี๋ยวรอบหน้ามาอีกบ่อยๆนะทุกคนนะคะคิดถึงคุณอั๋นไหมคะ
ได้ครับ
นี่ <laughs> เขินเขินแอบเขินเบาๆนี่ยิ้มใหญ่นี่จะบอกให้นะว่าบางคนนะคะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปกับคุณนะกลับบ้านไปอาบน้ำแต่งหน้าทำผมมาเรียบร้อย
ครับ ครับ ฮะ อ๋อ ฮะหอมกว่าอันอีก
<laughs> นะคะแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวถามกันนิดนึงแล้วกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยมาโบลิ่งโรดโชว์กันปกติเราชอบแต่งตัวสไตล์แบบไหน
<laughs> ครับ ครับ ก็ของอันเนี่ยก็คือแรกๆเลยเนี่ยอย่างเวลาอันไปเที่ยวก็จะเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าออกงานหน่อยก็จะมีการแจ็คเก็ตสูทหรือไม่ก็มีสูทลำลองอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้มัน
อ๋อ ค่ะ อ๋อแบบ สบายๆอ๋อ
สุภาพนิดนึงครับส่วนไปเที่ยวนี่เราก็จะเอาสบายๆหน่อย
อ๋อก็แล้วแต่งานแล้วแต่ที่ไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะวันนี้โบลิ่งก็มีหลายแบบเลยเนาะก็สามารถที่จะเลือกใส่กันได้
ครับ ใช่ ครับผม ครับ ใช่ครับก็เยอะแยะเลยฮะเสื้อผ้านะครับสวยๆทั้งนั้นครับ
ค่ะ ใช่นะคะคนนี้ก็มีโปรโมชั่น